เรามาดูซิว่าในเรื่องของการงานนะคนที่กำลังหางานนะครับจะได้งานทำไหมในช่วงนี้ปั๊บไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่ดูในเรื่องของความรู้สึกนะครับดูในเรื่องของความต้องการตัวเองด้วยนะครับในเรื่องของการที่เฮ้ยคนเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานต้องขึ้นอยู่กับเป้าหมายขึ้นอยู่กับสิ่งที่จะทำและบังเกิดผลสำเร็จตามที่เราเนี่ยเอออยากให้มันเป็นไปอยากให้มันบังเกิดผลสำเร็จนะสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เป็นบางอย่างมันก็ยังเป็นไปไม่ได้บางอย่างเป็นไปได้เราก็ต้องอยู่ตามหลักตามความเป็นจริงจึงเกิดความสำเร็จที่ดีมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นการตัดสินใจนะในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการกระทำกับหลายสิ่งหลายอย่างค่อยๆเป็นค่อยไปทุกอย่างมันขึ้นอยู่ว่าเราจะปรับแล้วก็การจัดการและต่อสู้ให้มันเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นอย่างไรได้บ้างนะครับดูซิว่าไพ่แนะนำอะไรไหมกับเรื่องของงานนะไพ่คือว่าในเรื่องของการที่ดูความชอบไม่ชอบนะไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดเจนแล้วขึ้นเป็นไพ่ซ้อนต่อกันเลยนะในเรื่องของความชอบในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งที่ทำและเราจะทำได้ดีได้มากยิ่งขึ้นนะครับอย่างไรต่อไพ่ขึ้นในเรื่องของการรอคอยนะอย่าปล่อยเอาไว้ก็แล้วกันเราชอบสิ่งไหนก็ลุยสิ่งนั้นอย่าไปกลัวอย่าไปกังวลจนเกินไปไอ้ความผิดพลาดในอดีตเนี่ยเราไม่ต้องไปคิดเยอะแต่เก็บมาเป็นบทเรียนและเรียนรู้สิ่งที่มันถูกต้องนะครับเรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดความสุขกับตัวเราดังนั้นสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคือการทำให้ทุกอย่างเนี่ยเรามีความสุขเป็นที่ตั้งก่อนนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไม่ทำให้ใครเป็นทุกข์ร้อนแต่เราสร้างความสุขในการที่เราหางานที่เรามีความสุขนั่นเองและการที่เราจะทำทุกอย่างให้ดีก็ต้องเริ่มจากใจของตัวเราด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานนะครับหรือว่าราชการเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของงานนะไพ่ขึ้นในเรื่องของคนนะครับก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาบางอย่างกับผู้คนในสถานที่ทำงานเหมือนกันนะอาจจะผิดใจกันบ้างดังนั้นมันเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ที่บางครั้งมันไม่ตรงกันมันเลยทำให้เกิดการผิดใจนะครับดังนั้นก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันในเรื่องของการที่ค่อยๆศึกษาแล้วก็ค่อยหาทางออกการมีปัญหาคนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่บางอย่างมันก็เลี่ยงไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้องอ่าเซฟเอาไว้ให้มากที่สุดจะได้ไม่เกิดผลกระทบรามมาถึงเราก็แล้วกันในเรื่องของการที่บางอย่างมันแบ่งมันไม่ลงตัวนะครับบางอย่างมันเป็นเรื่องของงานที่เราได้รับแล้วเขาอิจฉาเรานะมันก็จะมีบ้างดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความชาญฉลาดของเรานะกับการที่ค่อยๆหาทางออกที่จะไม่ให้เขามาทำอะไรเราได้นั่นเองนะดูซิว่าเราไพ่จะมีอะไรที่ต้องระวังไหมดูซิในเรื่องของคนเนี่ยนะมีไหมไพ่ขึ้นการตัดสินใจอะไรคิดการใหญ่ดังนั้นแล้วเนี่ยทำอะไรก็ต้องมีความรอบคอบเข้าไว้ก็แล้วกันในเรื่องของงานก็อย่าให้มันเกิดรอยรั่วให้ใครเนี่ยมาในเรื่องของการที่ แทงเราข้างหลังหรือว่าสร้างความ ปั่นป่วนสร้างปัญหาให้กับเราเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนะครับระวังให้ดีก็แล้วกันบางอย่างเราก็อย่าไปชะล่าใจยิ่งเราไม่เผยช่องโหว่เนี่ยในเรื่องของงานมันก็จะไปได้ดีด้วยในเรื่องของคนก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ด้วยนะครับบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ที่ความรอบคอบของเรานะไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่เราต้องค่อยๆจัดการนะค่อยๆแก้ไขเพราะไพ่ขึ้นว่ามันจะพลาดจากการที่เราเผลอเรอนะไพ่ขึ้นเป็นเล่นเกมไพ่ขึ้นเป็นบาร์เครื่องดื่มเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่ได้ใส่ใจนะครับแบบซึ่งเรื่องเล็กๆน้อยๆเราไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็ไม่ไปใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆมันทำให้งานบางตัวมันเกิดความผิดพลาดแล้วก็ทำให้เกิดปัญหากับเราเนี่ยได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ระวังให้ดีนะครับ ในเรื่องของงานนะครับดูซิว่าเฮ้ย สำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือคนที่เบื่องานนี้จะเปลี่ยนแล้วเป็นจังหวะที่ดีไหมดูซิ อ่ะเปลี่ยนเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็เป็นในเรื่องของความเป็นอิสระนะถามว่าเปลี่ยนได้ไหมโอกาสเปลี่ยนมันมีนะแต่มันก็อยู่ที่ความคิดอยู่ที่การปรับอย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกไปว่าในเรื่องของอ่าการที่เรามีความสุขกับการทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีของเราเหมือนกันนะในเรื่องของการปรับใจนะปรับความรู้สึกเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็อิสระทางจิตใจหมายถึงความสุขที่มันเกิดขึ้นกับเรานะครับนั้นมันอยู่ที่ว่าหากเปลี่ยนแล้วมันมีความสุขมากกว่าเดิมเนี่ยก็เปลี่ยนได้เลยนะครับถ้ามันเปลี่ยนแล้วมันยังรู้สึกไม่มั่นใจก็คิดเอาไว้ก่อนก็แล้วกันอย่าเพิ่งไปตัดสินใจโดยเร็วโดยโดยที่มันแบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเนี่ยมันก็เกิดผลเสียได้ด้วยเช่นกันอ่ะดูซิว่าถ้าไม่เปลี่ยนล่ะเป็นอย่างไรไม่เปลี่ยนไพ่ขึ้นว่าจุดเทียนอยู่นะจุดเทียนหมายถึงว่ายังไปต่อได้ในเรื่องงานที่ทำมันก็ไม่ได้ส่งปัญหามากนักนะครับขึ้นอยู่กับการเห็นไหมไพ่ขึ้นไปนั่งสมาธิหมายถึงการปล่อยวางทางจิตใจของตัวเราในเรื่องคนนะครับในเรื่องงานมันก็สามารถที่จะใส่ใจแล้วก็ทำอย่างเต็มที่แล้วก็เกิดความก้าวหน้าได้อยู่เหมือนกันไม่ได้ส่งผลร้ายไม่ได้ส่งผลเสียต่อในเรื่องของการที่มันจะไปต่อไม่ได้แล้วขนาดนั้นมันไปได้แต่มันอาจจะปวดหัวเรื่องคนมากกว่าที่จะต้องรอเวลาให้มันค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับก็ไพ่ยังโน้มเอียงว่าถ้ามันมีช่องทางก็สามารถเปลี่ยนได้นะแต่ก็ต้องคิดให้ดีคิดให้มากยิ่งขึ้นก็แล้วกันถ้าเราไม่เปลี่ยนยังไม่พร้อมเออมันก็ยังไม่เกิดปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานมากนักนะครับขึ้นอยู่กับความสบายใจของตัวคนเองด้วยเช่นกัน เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรดูซิสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้นะครับก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันในเรื่องของ ธุรกิจที่เราทำอยู่นะต้องมีความใส่ใจให้มากยิ่งขึ้นนะครับมันจะส่งผลนะในเรื่องของความสำเร็จของเราโดยตรงเลยในเรื่องของความสำเร็จต่างๆจะเริ่มมีเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของธุรกิจที่มันมีค้ามาขายไปนะครับการจัดการการดีลธุรกิจต่างๆก็ย่อมมีความปังมากขึ้นขึ้นอยู่กับความรอบคอบนะครับให้ว่ามันต้องมีความรอบคอบเยอะๆกับการที่จะพบปะหรือดีลธุรกิจกับใครเนี่ยในช่วงนี้หากเรารอบคอบในเรื่องปัญหาก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นมากนักเท่าไหร่นะดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจนะครับสิ่งที่ต้อง ระวังนะดูซิมีอะไรบ้างไพ่จะแนะนำอะไรไหมไพ่ขึ้นเป็นหมอรักษานะครับก็มันเป็นในเรื่องของการตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบนะครับอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่เราทำอยู่จะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นความเคารพไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็มีความอดทนอดกลั้นกับทั้งคนทั้งงานนั่นแหละทุกอย่างถ้าหากเราไม่มีความอดทนเนี่ยในเรื่องต่างๆมันก็ท้อง่ายเหนื่อยง่ายแล้วก็มันทำให้เราหมดไฟไปในตัวได้ด้วยนะครับต้องระวังให้ดีเหมือนกันดังนั้นมันมีโอกาสให้เราได้เริ่มต้นนะครับมีโอกาสให้เราเกิดความสำเร็จเราจงทำให้เต็มที่จะดีที่สุดเลยนะในเรื่องงานต่างๆในเรื่องธุรกิจมันก็จะดียิ่งขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับดูซิว่าเรื่องของ ธุรกิจเสริมนะครับหรือเราจะลงทุนนะจะปังไหมในช่วงนี้ดูซิอ่ะลงทุนเป็นอย่างไร ลงทุนไพ่ขึ้นไปในเรื่องของเนี่ยมันมีการตรวจสอบดูแลหากตรวจสอบดีแล้วนะครับเรื่องธุรกิจใหม่เนี่ยก็ยังสามารถทำได้อยู่นะอ่าเนี่ยได้โอกาสด้วยนะไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสเข้ามาด้วยแล้วก็ตรวจสอบให้ดีมันก็จะเกิดความปังได้ด้วยนะก็ระวังที่ว่าอ่าไม่ได้คิดหน้าคิดหลังนี่แหละอย่างเดียวเลยในเรื่องของความคิดเรามันอาจจะมาจากความเครียดนะครับมาจากในเรื่องของการที่ทำหลายๆอย่างแล้วมันทำพร้อมๆกันนะมันทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายในตัวเองนี่แหละไม่ต้องไปโทษใครเลยนะครับดังนั้นตั้งความพร้อมนะครับกับตัวเราก่อนในเรื่องของการทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมหรือการลงทุนใหม่เนี่ยมันทำได้แต่ต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของตัวเองเยอะๆนะครับอ่ะดูซิว่าไม่ไม่ลงทุนเป็นอย่างไรอ่าไม่ลงทุนก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักนะไพ่คือว่ามันแค่เกิดความเสียดายมากกว่านะครับด้วยความเสียดายในเรื่องของการที่มันมีคนมาชักชวนแล้วเราก็ปล่อยผ่านมันไปอ่ะมันเกิดความกังวลใจเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ค่อยส่งผลกับชีวิตไม่ค่อยส่งผลกับในเรื่องของอ่าธุรกิจที่ทำหรือผู้คนที่มาชวนเขาก็ไม่รู้สึกแย่อะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเราและความพร้อมด้านจิตใจของเราก็ไม่ต้องเก็บมาเป็นความเครียดว่าเอ้ย ฉันต้องทำแน่ๆเลยอะไรเงี้ยต้องไม่ไม่ต้องขนาดนั้นนะนึก เน้นในเรื่องของอ่าความสบายใจของตัวเราเป็นที่ตั้งก็แล้วกันมันจะได้ไม่เกิดความกดดันจนเกินไปนั่นเองนะครับ